สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้อยู่กับผมครับ โยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะเป็นเสนอเมนู มื้อนี้มากินน้ำส้มพี่น้อง แก้เมาแก้ส่วงพี่น้อง มื้อนี้มาพี่น้อง แก้แดดพร้อม มื้อนี้แดดแฮงๆ เป็นมะม่วงน้ำปลาหวานครับพี่น้อง วันนี้กินในสวนบักม่วงเลยครับผม วันนี้มานอกสถานที่เลยครับ มาพี่น้อง บ่เว้าหลายอย่างครับ แซ่บๆ นำกัน คำแรกแหกมัน น้ำปลาหวานแบบเหนียวๆ พี่น้อง มื้อนั้นทำมาเอง เฮ็ดมา เฮ็ดแล้วก็มาเลยครับ แก้มหอมแดงครับมื้อนี้ มาพี่น้อง แซ่บนำกัน แก้วิน <laughs> สุดยอดครับ สุดยอดมาก โอ้โห หมามากวนครับเนาะ อาจจะมีเสียงรบกวนแน่พี่น้อง เสียงคนฟันฟืนอยู่ไกลๆ กรอบดีครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ ส้มขนาด เสียงรบกวนหลายพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยแล้วกัน เสียงหมา หมาแล่นมานำ <laughs> ตาตื่นมากวากเลยพี่น้อง ฉ่ำครับ โอ้ ออกดัง โอ้ ส้มขนาดเนาะ เอาส่ำใดนะครับเนาะ อื้อหือ เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว นี่พี่น้อง ร้านดอกไม้นี่ต้นอยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้ เผ็ด จี๊ดจ๊าดมากพี่น้อง โอ้ เสียงฟันปืน <laughs> คักขนาด บ่เป็นหยัง เผ็ดแซ่บมากพี่น้อง โอ้ ซดนำกันครับ อื้อหือ น้ำปลาหวานอร่อยมากพี่น้อง เหนียวอย่างดี เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ก็จะขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โยพาแซ่บได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินบ่มากเกินไป ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันนะผม ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อคลิปหน้าครับผม โอ้ เผ็ดครับ